สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมที่ลุงจะมาตามหาหนึ่งในจี้ใหม่นะครับผมที่มาในอีเวนต์นี้เนาะแต่ลุงยังไม่บอกนะครับผมว่าลุงจะตามหาจี้อะไรระหว่างโดรนบอดี้การ์ดหุ่นไล่กาหรือว่าเรืออวกาศดรอปนะครับผมให้เราลองเดาดูเนาะว่าคนอย่างลุงเนี่ยมันจะตามหาจี้อะไรและจะตามหาไปทำไมกันเลยโอเคนะก่อนอื่นเลยนะครับผมลุงก็ต้องหาพวกแขนนะครับผมแล้วก็ขาหุ่นไล่กาเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมแขน8อันแล้วก็ขาอีก12อันก็ภาวนาให้ลุงด้วยก็แล้วกันเพราะว่าอัตราการ drop แขนมันช่างแบบ น้อยนิดมากๆมากๆมากๆเลยนะครับผมโอเคเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากการดูอัตราการสุ่มนะครับผม มือเนาะหรือว่าแขนนะครับผม drop ที่ 1.150% ด้วยกัน แต่เห็นหลายเคสนะครับผมแขนได้ครบก่อนขาเนาะอ่ะงั้นไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นปกตินะครับผมของเกมเศรษฐีในการหาจี้เนาะที่ของที่หายากจะครบก่อนของที่หาง่ายอยู่แล้วเพราะว่าของที่หาง่ายจำนวนมันมากกว่าเยอะ โอเค เอาฤกษ์เอาชัยในการเปิดคะแนนของขวัญก่อนนะครับผมซึ่งไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ลุงต้องการอะไรเหรอลุงก็ต้องการแขนสักหนึ่งข้างนะครับผมเพื่อการันตีว่าสิ่งของที่หายากของลุงนั้นมันหาง่าย และลุงก็จะมาเครียดอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนหาขาไม่ครบเนาะอ่าฮะ โอเคไปเลย ไม่รู้ว่าจะหมดถึง 5,000 เพชรหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าจี้ที่ลุงจะหาเนี่ย น่าจะมีค่าไม่ถึง 5,000 อุ้ยแล้วจะหาทำไมเหรอเพราะว่ามันถูกยังไงล่ะขาแรกมาแล้วนะครับผมเหลืออีก11ขาเนาะขาที่2มาแล้วนะครับผมเหลืออีก10ขา ขาที่3มันแปลกๆนะครับผมเราจะไม่พูดถึงขาที่3ก็แล้วกัน โอเค เอาไปเลยเรียบร้อยนะครับผม GA บวกยังไม่ออกเลยครับผมนี่ไงออกละ แสดงว่าออกง่ายนะ ยังไม่ถึง 1,000 เลยอะออกแล้วอะ โอ้ จี้ที่ปิดง่ายขนาดนี้จะเป็นจี้ที่จะได้ใช้ไหมนะ แต่เราก็ลงทุนหาไปแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาล่ะไม่ออกเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทำใจร่มๆไว้ลุงเสียยังไม่ถึง 2,000 เลยจะให้ปิดเวรแล้วเหรอ มันก็เกินปุยมุ้ย อีเวนต์หนึ่งเราหาเพชรได้ประมาณ1,000 กว่าเพชรนะนี่ไงของฟรีมาละ เรียบร้อยเหลือแขนอีกทั้งหมด6ข้างนะครับผม แขนเรียกเป็นข้างไหม หรือว่าแขนเรียกเป็นอัน ถ้าแขนเรียกเป็นข้างมันก็ต้องไปข้างซ้ายกับข้างขวาสิแล้วเราไม่รู้ว่าแขนของหุ่นเนี่ยมันไปข้างไหน ใช่ข้างคุณหรือเปล่า อะไรแบบ โอเคไปอีกนะครับผม ได้ขาไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นขาที่4นะครับผม ขาที่ผ่านมาเราจะไม่พูดถึงเนาะ ก่อนเลข4ก็คืออะไร เลข2ไงบอกแล้วว่าไม่พูดถึงถูก โอเคกดไปกดจี้กดจี้เรียบร้อย ตอนนี้ลุงไม่ได้ดูเลยเนี่ยว่าลุงหมดไปกี่พันแล้ว เดี๋ยวค่อยไปคำนวณท้ายคลิปเนาะ แต่ลุงก็จำไม่ได้อยู่ดีว่าตอนเริ่มต้นลุงมีเพชรเท่าไหร่ ไม่ต้องนับอะเนาะ กฎของการทำอีเวนต์ก็คือไม่ต้องนับเพชรนะครับผมนับแล้วจะเสียใจเปล่าๆทำแล้วก็ทำไปสุดท้ายแล้วก็ปิดอีเวนต์เหมือนกัน เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เกิดขึ้นไม่มีอะไรเลย เกิดไม่มีอะไรขึ้นมาล่ะ จุกรู <laughs> ทุกคนทำอะไรกันนั่งลุ้นเหรอว่าอะไรจะออกลุงก็นั่งลุ้นอยู่เนี่ย ลุงก็นั่งลุ้นอยู่ นั่งลุ้นไปด้วยถ้าลุ้นเฉยๆเดี๋ยวคลิปมันก็จะเงียบนะครับผมลุงก็ ใส่ซาวอะไรลงไปอ่ะเนาะ ซึ่งเป็นซาวที่ลุงทำเองนะครับผม จุกรูนี้เป็นต้น โอเคกดไปเฮ้ยนึกว่าแขนจะออกมาอีกข้างหนึ่ง ขาเนี่ยขาเริ่มเยอะละขาเริ่มเยอะละ น่าจะเต็มก่อนและล้นด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะเอาขานั้นไปสุ่มเนาะในแพ็คที่ เป็นจี้สุดฮิต S นะครับผมดูว่าเราจะได้จี้บนๆหรือเปล่า เอ๊ะลุงกดอะไรไปเนี่ย ลั่นเหรอมือลั่น โบ๊ะเรียบร้อยขาแล้ว โอ้โห มือไม่ใช่นาฬิกาครับผมของใครเหรอ อุ้ยสองขาเลยเหรอใจดีจังอีกสองขาเหรอเกินแล้วนะ เกินละขา <laughs> แขนมาแล้วนะครับผมน่าจะเหลือสักอีกประมาณ4แขนเนาะไม่งั้นก็3แขนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดู เบอโอเคแล้วก็อีกรอบนึงเบอ เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะ ไม่ปิด 2G แน่นอนนะครับผมอย่าหาทำ โอเคได้มาอีก1แขนนะครับผม แล้วก็ได้มาอีก1ขาครับ แล้วก็1แขนครับครบแล้วมั้ง อย่าบอกนะว่าออกไปตอนนี้จะเป็นอันสุดท้ายไม่ใช่โอ้โหไข่ตั้งเยอะไข่ตั้ง3ไปหาต่อก็แล้วกัน เหมือนลุงจะได้แขนมาเยอะมากเนาะ แต่ที่ไหนได้ ลุงโดนหลอก ขออนุญาตขายก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน โอเคเราก็จะได้สุ่มกันแบบเพลินๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากั้น แต่คะแนนของขวัญจะมากั้นเราได้นะครับผม GM ยังไม่ทำคะแนนของขวัญแบบ10คะแนนในรอบเดียวเหรอครับ ที่มันไม่ใช่อันเนี้ยที่มันไม่ใช่สุ่ม S อะ ถ้าสุ่ม S แล้วมีโอ้โหขาไหมละขาเราครบแล้วเนาะเมื่อกี้ ไม่สนเพราะว่าสนแต่แขนนะครับผมแขนครบก็คือจบเลย จบการทำเว้นเพียงเท่านี้ กรุ เรียบร้อยแขนอีก3แขนนะครับผมนี่ลุงชูนิ้วมา3นิ้วเลยนะ ว่าเดี๋ยวหักไปทีละนิ้วนะครับผม ถ้าได้แขนแต่นี่ยังไม่ได้แขนนะครับผม แขนเป็นฟอร์ ขอตังค์หน่อยไม่ใช่ เคเล่นอะไรก็ไม่รู้ มันปิดแน่ๆแหละแต่ปิดประมาณ 3,000 4,000 เพชรอะ จี้หนึ่งอะมันไม่ควรเกิน 4,000 เพชรเนาะ แต่จี้รอบที่แล้วก็คือ 10,000 เพชรแต่ได้มา2จี้ไงได้ค้อนมาด้วยก็หาร2ก็ตกละประมาณ 5,000 เพชรต่อ1จี้ คิดไปงั้นๆแหละเพื่อความคุ้มแต่จริงๆแล้วก็หมดไปเป็นหมื่นอยู่ดิ <laughs> เสียใจ เสียจุยจังเลยจับ โอเค จะได้หักนิ้วไหม โอ้โห โอ้โหไม่ออกเลย เราไม่น่าออกไปก่อนเลยอ่ะพอออกไปแล้วดวงมันเคลื่อนเห็นไหม เฮ้ยเราน่าจะนับแม่นๆหน่อย เมื่อกี้1,000 กว่านะไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ คิดให้ตัวเองแบบหมดเยอะๆเข้าไว้ พอคำนวณจริงมันจะหมดน้อยกว่าที่คิดแล้วมันจะรู้สึกโล่งใจนะครับผม ตอนนี้ลุงสุ่มไปประมาณ 10,000 แล้วนะ เยอะเนาะ ใช่เยอะมากเลยมันควรออกได้แล้วล่ะ หลอก GM ไม่พอหลอกตัวเองต่างหากนะผม เฮ้ยเราหลอก GM ยังไงเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับผมโดนหักไปอีก1นิ้วเหลือ2นิ้วแล้วนะครับ อีก2นิ้ว ฮะขาไม่สนขาไม่สน ไม่สนไม่สนไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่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  โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเอ้ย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 ยังไม่มาเอ้ยแสงแสงแสงไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ให้เหมือนกับเป็นรายการเกมโชว์หน่อย ไม่มีแสงข้ามไปเลยผมเราจะ เอ๊ะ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 ไม่ใช่นะครับผมถ้าเกิดว่าใช่มันจะมีคำว่าอีเวนต์ขึ้นด้านบนเลยเนาะตอนเรากด เอ๊ะไม่มี เอ๊ะอะไร ว่าเอ๊ะว่าเอ๊ะว่าเอ๊ะ ไม่ใช่มาร้องไงนะ ไม่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะไม่ใช่ <laughs> หรือว่าจะร้องเหมือนพีค อะไรนะว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะมอมอมอ <laughs> ได้ดูปะ ไม่ได้ดูเหรอเอา ตลกนะนั่นน่ะ ไป search ดูว่าพีค อะไรนะพีควอเอะนะครับผมตลกมาก คิดในหัวยังขำเลยอะ จะไม่ทำอีเวนต์แล้วใช่ไหมก็กดอยู่นี่ไง ปากก็พูดไปด้วยกดก็กดไปด้วยแล้วนิ้วก็ชูหนึ่งนิ้วเนี่ย จะครบแล้วเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย อาถรรพ์ไหมล่ะ ไปกดกดกด 4,000 เพชรแล้วเนี่ยจะ 5,000 แล้ว เอ้ารู้จำนวนจริงด้วยเหรอ ปะโถเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย ใช่ไหมไม่ใช่ แล้วก็ไขทิ้งทั้งหมดนะครับผม ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ ทำไม A บวกมันออกเยอะจังเลยอะแต่จี้เราไม่ออกอะเรารู้สึกน้อยใจนะครับผม ผมจะน้อยใจแล้วนะ ไม่ใช่ นั่นมันขา ไม่ใช่นี่มันสีทองนะครับผม เอ้ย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 ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ <sighs> ไม่ใช่เหนื่อยกับเปิดไม่ใช่เหนื่อยกับเสียเพชรนะเหนื่อยกับลุ้นนี่แหละ เดี๋ยวมันจะมามันก็มาเนาะไม่ต้องรู้หรอกเหนื่อยละ เอาออกมาเลยเอ้ยไม่ออกเอ้ยไม่ออกเอ้ยไม่ออก ไปขายทิ้งหมดเลย น่าโมโห มาดิ ขายหมดจี้เอเนี่ย100 กว่าจี้เก็บไว้ทำไม เก็บไว้ขายนะครับผมถูกต้อง อ่ะกดตรงนี้แล้วก็ กดจี้ไม่ใช่ อ้อย อ้อยใช่ไหมไม่ใช่ <sighs> ไหน ขาหยุดออกก่อน ไม่มีอ่ะนี่ก็ไม่ใช่ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีคำว่าอีเวนต์อ่ะนี่สีทองนะผมนั่นไงว่าแหละ พอเมื่อกี้ตอนเปิดเป็นเห็นเป็นแสงสีทอง สองอัมพันไปอาจจะปิดจากของฟรีก็ได้ จะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย ชึบโอเคแล้วก็ โอเคแล้วก็ โอเคไหมโอเคเปล่า เอ้ย ขาได้ประมาณ30ขาแล้วตอนนี้ เอามาทำไมเยอะ นั่นดิ โอ้ยขาที่40นะครับผม โอเค โอเค บึ้น เรียบร้อยไม่มีอะไรมากั้นเราอีกแล้วนะครับผม ไม่ใช่ มีไหม เฮ้ยไม่ใช่ เอบวกมันออกเยอะมากเลยนะแต่ว่าไม่มีจี้ที่เราต้องการเลยอ่ะ หรือว่าเราได้ครบแล้ววะ เรานับผิดหรือเปล่า ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด <laughs> หลอกหลอกหลอกตัวเอง โอเค เอ้ยยังไม่ใช่อีก สีทองว่าละ เห็นไหม แต่อย่าไปยาที่ทำอีเวนต์มานะครับผมมันก็ได้ทำให้ลุงเรียนรู้ว่า แพ็คเนี้ยไม่มี A บวกเลยเห็นไหมดูจากสีก็รู้ แพ็คนี้ไม่มี A บวกเลยหยอกหยอก <laughs> เอ้ยแต่ถ้ามันเป็นสีทองอ่ะมันจะเป็น GS อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้บอกก่อน อันนี้ไม่มี A บวกเลยเห็นไหมล่ะ อันนี้ น่าจะไม่มี A บวกเลย หยอกหยอกหยอก อ๋อ A บวกกับ A มันแยกจากการเปิดข้างหน้าไม่ได้ปะแต่ S อ่ะมันแยกได้เพราะว่า S อ่ะจะมีแสงสีทอง 2 อัมพันนะผม ตอนนี้ก็มานั่งดูแสงจากจี้แล้วอะว่างขนาดนั้นอะแล้วจี้สุดท้ายอะหมดเป็นหมื่นเลยเหรอ โอ้ยวอเอเอเอมอมอ <laughs> ไม่น่าลองเลย <laughs> ไอ้มันไม่ออก จะเครียดจะเครียดแล้วนะจะเครียดแล้วนะ ตอนแรกมันก็ออกดีจังเลยนะทำไมตอนสุดท้ายมันไม่ออกโดนหลอกหรือไง ถ้าตอนแรกๆมันไม่ออกอ่ะก็จะไม่เสียใจเท่ากับตอนสุดท้ายมันไม่ออก มันแบบให้ความหวังอ่ะแบบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะปิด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 อะไรเนี่ยแล้วมันก็ไม่ปิดอ่ะ โอ้ย เอ้ย เราลองหลอก GM ดีไหมเฮ้ยเหลือตั้งอีก2อันยังไม่ใช่อันสุดท้ายเลย อีกตั้ง2อันเดี๋ยวก็ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวอันสุดท้ายหายากสุดแต่เนี้ย อันรองสุดท้าย เชื่อสิ เอ้ยเกือบเชื่อแล้วเกือบเชื่อแล้ว ชูนิ้วมันเป็นเลข2เลยนะตอนเนี้ย ชู2นิ้วเพราะว่าเหลืออีก2อัน แค่เหลืออีก2ข้างนะผม เอ้ย ไม่สำเร็จเหรอ การหลอกของเราไม่สำเร็จเหรอ ไม่สำเร็จนะครับผม ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ สำเร็จยังยัง สำเร็จยัง ยัง จะหมื่นละ <laughs> เสร็จสักทีเถอะ อ้าวมันจะไม่ออกเองอ่ะ ยังไม่มีอีกมาแต่ขาเนี่ยขาเกินโอ้ยสักอันเถอะไม่มี แสงไปงั้นแสงเล่นๆแสงเล่นๆ แสงให้แบบหัวใจตุ้มๆต่อมๆยังไม่ได้เหรอ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดถามจริงดิ อันสุดท้ายเนี่ยนะหมดไปเป็น 3,000 เพชรแล้วนะกับอันสุดท้ายอ่ะ โอ้โห พูดไม่ออก บอกไม่ถูก เลยนะ ได้แต่มีความเงียบในใจนะผมว่าเอ้ยทำไมกันนะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ เพราะอะไรเหรอ ทำไม7อันก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวทำไมพออันสุดท้ายปุ๊บแล้วมันไม่ออกมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเป็นไปได้นะ อัตราการ drop มัน เอ้ย หรือว่าอีเวนต์หมดแล้ววันนี้อีเวนต์หมดแล้วเหรอเปลี่ยนเวรแล้วเหรอ ยังดียังไม่เปลี่ยน เออยังก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ อ้อยยังไม่ได้อีก ได้สักทีเธอ สุ่มแบบ unlimited กดไปไม่ต้องมองมองเหอะมองหน่อยปิดแล้วจะได้ปิดเลย ขาไม่แล้วเอ้ยขาไม่แล้วขาอีกขาอีกเอาขามาอีกสักแสนอันเอาไม่ให้หมดไอ้จี้สุ่ม S น่ะ ใจเย็นก่อนลุงใจเย็น อ้าวมาแล้ว ในที่สุด นึกว่าจะหมดเป็นหมื่น ก็เกือบถึงอยู่อะเนาะ ส่วนจี้ที่ลุงจะเลือกนะครับผมเป็นจี้ที่ถูกต้องนะครับผมใครเป็นแฟนคลับลุงเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับผมว่าลุงนั้นเป็นเจ้าพ่อแห่งสายวิกเล่นวิกเอ้ยไม่ใช่สิ เอาใหม่ ถ้าใครติดตามลุงนะครับผมก็จะรู้ดีเนาะว่าลุงอ่ะเป็นเจ้าพ่อแห่งสายลมนะครับผมดังนั้นจี้ที่ลุงจะเลือกก็คือจี้โดนบอหลอกหลอกหลอกจี้ยานอวกาศ drop นะครับผมแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับผมว่าของที่ใช้ก็คือ Landmark Super เนาะจี้นี้ลุงคิดว่าในอนาคตอ่ะเขาคงมีแบบ dark แหละแบบ dark น่าจะป้องกันวิกสัก2ครั้งเนาะแต่กันวิกครั้งเดียวมันก็เอาอยู่แล้วนะครับผมแต่ลุงศรัทธาในหมวกหุ่นไล่กามากกว่าอันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับผมเอาเรืออวกาศดีกว่าเพราะว่าไม่เคยใช้ในเกาหลีเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่ที่ไม่มีไง กดไป กดให้ถูกนะเฮ้ย8อันที่หาเนี่ยได้มาจากหยาดเหงื่อหยาดน้ำลายนะครับผมไม่ใช่หยาดน้ำตานะครับ เรียบร้อยแล้วก็แลกมาเลย กดเลยใช่ไหม ถ้าไม่กดก็ไม่ได้แลกไง เรียบร้อยนะครับผมส่วนอย่างอื่นนะที่ได้แถมมานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าลุงนั้นจะได้อะไรไปบ้างได้แสงมานะครับผม1แสงนะครับผม2แสงนะครับผม3แสงนะครับผมแล้วก็4แสงเนาะพอก่อน ส่วนอย่างต่อไปนะครับผมสุ่มจี้11จี้ ลุงก็คิดว่าน่าจะได้อันบนๆมาสัก เนี่ยอย่างน้อยที่สุดอะลุงต้องได้แกนแม่เหล็กหัวมุมอะ มาดูกันว่าใครจะเล่นก่อน เย้คุณได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย วู้ฮู้ บัมเรียบร้อยรองเท้า อะไร เอ้ยบอกแล้วไงว่าลุงต้องได้จี้บนๆบ้างแหละ โคตรเยอะขนาดเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เลย เอ้ยหมีไม่เอาอ่ะ แต่ได้มาแล้วเนาะ รองเท้าอีกแล้วรองเท้าซ้ำรองเท้าซ้ำ เอ้ยหมีซ้ำหมีซ้ำหมีซ้ำบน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 หน่อย บนบนให้เขาหน่อยดิอีก4จี้เอง แต่ได้เมื่อกี้มาก็คุ้มแล้วเนาะเป็นจี้ที่ลุงไม่มีนะแล้วก็เป็นจี้ที่โหดด้วยนะครับผม ซ้ำอ่ะพอแล้วไหม <laughs> พอก่อนพอก่อนพอก่อนไหม ขยับขึ้นไปบนแบบจี้ที่3หน่อยจี้ที่3หน่อยจี้3ฮ่า ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมดังนั้นในเซตนี้เราสามารถหวังได้นะครับผมจากจี้ อันที่4เนาะเราหวังได้แล้วก็ได้แน่ๆคือ3จี้สุดเอ้ยจี้เครื่องรางหลุมดำไม่ได้เหรอ เพราะว่าเขาเป็นจี้ที่โหดเนาะเขาเป็นเพียงจี้1ใน2จี้ที่สามารถมุดหลุมดำระยะไปแถวได้ใช่ไหมมันก็หายากนิดหน่อยแหละ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสำหรับการทำอีเวนต์แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเก็บเพชรไว้รอตัวละครประจำเดือนหน้าที่จะเข้ามาใน patch ใหม่หรือว่าที่จะเข้ามาในวันศุกร์นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็รอดูก็แล้วกันลุงก็รอกับทุกคนแหละเนาะลุงก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับผมว่าตัวละครอะไรจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่พอเดาได้นะครับผมว่าตัวละครอะไรจะเข้ามาบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องคิดให้ลุงว่าลุงหมดเพชรไปเท่าไหร่นะครับผมเพชรลุงไม่เหลือ 40,000 ก็สบายใจละเนาะ อาเมน จุ๊บจุ๊บ